ผมตื่นเต้นกับการแสดงชุดต่อไปเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีคำว่า Angel
เพราะว่าผมจะได้เห็นนางฟ้าครับ
โอ้โหตัวเป็นๆเลยใช่ไหมคะ
ฮอดเดือนแปดโฮมเฮาเข้าพรรษาเป็นบุญใหญ่
นางฟ้าตัวเป็นๆ
เมืองอุบลสืบสานไว้ฮีดข้องบ้านเฮ็ดแห่เทียนเสียงสนันลันแซ่ซองพินแค้นกองห่าวฟ้อนใส เดิมดาคังโบห้านใดแห่โฮมห้องสลองบุญ ทางคุ้มเหนือพองคุ้มใต้สาวคุ้มใดงามผุดพอง งามสาลือคนย่อย่องอ่อนซ่อนเดนั่งรถเทียน ตกแต่งกายขีดเขียนแต้มไผลำแง่งจนได้สา จังได้เอิ่นว่านางฟ้าเทียนพรรษาแม่นสะอ่อนสั้นแล้วพี่น้องเอ่ย
ท่านผู้มีเกียรติครับขอความกรุณาปรบมือต้อนรับชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่า นางฟ้า จากมหาวิทยาลัยราชธานีครับ
การแสดงในชุดนางฟ้าจากมหาวิทยาลัยราชธานีขอขอบคุณดรวิลาวัลย์ตันวัฒนพงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชธานีท่านดรทิติมาโกศลวิทย์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาขอบคุณคณะผู้ฝึกซ้อมขอบคุณอาจารย์อานนท์จันทฤดีขอบคุณอาจารย์เพชราแสงมณีอาจารย์พิสมัยเจริญวัยอาจารย์จุฬาลักษณ์ศรีวงศ์และอาจารย์โสภาศรีหาพงศ์ซึ่งเป็นคณะผู้ฝึกซ้อมนะคะ
สำหรับมหาวิทยาลัยราชธานีครับเป็นสถาบันอุดมศึกษากระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ในการแสดงนางฟ้านะคะตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าสู่หน้าประรำพิธีของท่านประธานนะคะจะเป็นยุคแรกนะคะเป็นช่วงที่หนึ่งค่ะเป็นยุคแรกแย้มเป็นศรัทธาแบบคุ้มวัดนะคะซึ่งขบวนแห่จะเป็นการรำแบบพื้นบ้านโดยนางรำหนุ่มสาวในชุมชนนั้นๆส่วนสาวงามที่นั่งประกอบต้นเทียนที่รู้จักกันทั่วไปนะคะเรียกกันว่านางฟ้าก็คัดเลือกจากกุลธิดาของชาววัดนั้นๆนะคะ นี่คือนางฟ้าจริงๆนะคะ
อยากลองนั่งดูเหรอครับ <laughs> อ๋อเหรอครับ
เคยนั่งค่ะ เคยมีอดีต
พ่อยุคกลางของเมืองบ้านเข้าพรรษาได้ปรับเปลี่ยนพากันแต่งเอรถเทียนว่างามแล้วแม่นดาดีมีการจัดประกวดขึ้นผู้สาวงามโสภาสองคนสาลือดังกึกก้องว่านางฟ้าประจำต้นเทียนแห่สลองไทยบ้านฟอนบ่าวสาวงามโยย่อนใส ประเพณีสืบสานไว้บ่มีลาแม่นเสื่อมสูญสั้นแล้ว
และนางฟ้าในช่วงที่หนึ่งเป็นชุดแรกแย้มนะคะ ก็ผ่านหน้าท่านประธานไปแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ยุคที่สองค่ะ ซึ่งเป็นช่วงของยุคเบ่งบานนั่นเองค่ะ เป็นความร่วมมือร่วมใจตามแบบบ้านวัดโรงเรียนนะคะ หรือเราเรียกกันว่าบวรนะคะ ซึ่งขบวนการแห่ครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการพัฒนาจากรูปแบบศิลปะพื้นบ้านอีสานอย่างเด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นการรำตังหวายจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี หรือการรำในแบบแผนแสดงความอ่อนหวานอ่อนช้อย พร้อมเพรียงจากโรงเรียนนารีนุกูล ในด้านนางฟ้านะคะ ก็จะมีการประกวด และก็ยังคงคัดเลือกจากสาวงามในคุ้มวัดนั้นๆ มาเป็นการแต่งกายและก็มาการประกวดนางฟ้านะคะ ส่วนการแต่งกายก็จะพัฒนาจากรูปแบบกรุงเทพมาสู่แบบอัตลักษณ์เมืองอุบล จนร่วมสู่สมัยปัจจุบันค่ะ
นี่เป็นช่วงที่สองนะ ช่วงที่มีชื่อยุคเบ่งบานนะฮะ
ยุคเบ่งบานค่ะ
ครับ
ตะกี้คือยุคแรกแย้ม ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสาวน้อย
ตังหวายนี่ต้องร้องยวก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 ด้วยนะครับ
ไผกะลือไผกะยองว่าสาวงามเมืองอุบล คนได้สางามเหลือล้นเอิ่นมาเองานแห่เทียนเปลี่ยนสื่อน้ำการประกวดจากโบฮานเป็นสื่อไหมเอิ่นธิดาเทียนพรรษางามเทิงกายงามเทิงใจศรัทธาได้น้อมเพิงบุญ ขอกุศลได้คุ้นคำแดนพระธรรมค้นใจพ้องเข้าพรรษามวลแซ่ซองพี่และน้องห่วมแห่เทียนสั้นแล้วพี่น้องเอ๋ย
ขบวนต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดกลางครับจาก นาจะหลวยครับอำเภอนาจะหลวย
ผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี
ขอขอบคุณโคโบต้าเจริญชัยนะครับ มาช่วยทุกปีเลยนะครับ
ประชาธานีเสวานาไหลหอมโฮม ใจยึดมั่นกันมาน้อมวันธนาให้ยืนมันนิรันดร
เรากำลังจะเข้าช่วงที่สามแล้วนะครับ ช่วงที่สามครับยุคราชธานีครับ ราชธานีแห่งการแห่เทียน มีการส่งเสริมและรวมพลังสามัคคี ยิ่งใหญ่ยืนหนึ่งในประเทศไทยครับ ขบวนแห่ก็จะมีพัฒนาการและการปรับเปลี่ยนท่ารำให้มีความวิจิตรงดงามนะครับรวมทั้งการแห่เทียนก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ อันย้ำถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของคนอุบล และนางฟ้าก็ปรับไปตามจริตของสังคม มีการประกวดสาวงามเพื่อส่งเสริมและสร้างภาพลักษณ์อันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ
แสงธรรมประกายเฮืองห้องบันดาลดังปองพี่น้องให้สุขี นุนนำ
ในการแต่งกายของสาวงามนะคะก็เป็นการแต่งกายย้อนยุคในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะซึ่งผู้ที่แต่งกายได้สวยสดงดงามนั่นก็คือหม่อมเจียงคำซึ่งเป็นพระชายาในกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งเป็นผู้แทนต่างพระองค์ซึ่งมา เป็นผู้แทนต่างพระองค์มาอยู่ที่มณฑลลาวกาวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
โอ้ แค่คำว่านางฟ้าคำเดียวนี่ มีเรื่องราวที่สวยงามเหลือเกินนะครับมากถึงสามช่วงด้วยกัน นะครับ ยุคช่วงที่หนึ่งยุคแรกแย้ม ช่วงที่สองยุคเบ่งบานแล้วก็ช่วงที่สามครับยุคราชธานีแห่งการแห่เทียนครับ
และนี่คือช่วงที่สามนะคะราชธานีแห่งการแห่เทียนนะคะนางฟ้าของเราก็กำลังลงมาให้ท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ยนโฉมกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับนางฟ้าของเราหน่อยได้ไหมครับ
นางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนางสาวอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุลหรือน้องมิ้นน้องมิ้นโบกมือหน่อยค่ะ
น้องมิ้นคนไหนครับน้องมิ้นครับโบกมือหน่อยครับน้องมิ้น
และรองชนะเลิศนะคะนางสาวเจนนิเฟอร์พากินน้องเจนนี่ค่ะ
สวยมากนะครับ
สวยสมมงจริงๆนะคะ
สวยสมมงจริงๆนะครับ
รองชนะเลิศอันดับสองค่ะนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีนางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีหรือน้องแบมค่ะ ธิดาเทียนพรรษาอุบลราชธานีลูกหลานชาวอุบลราชธานีค่ะนางสาวชนลดารุ่งชนชวลิตน้องตันตาลค่ะ และปีนี้นะคะมีการประกวด Miss เอ อี ซี ทูตวัฒนธรรมนะคะซึ่งปีนี้นางสาวโซเฟียสทอตหรือน้องโซเฟียได้รับรางวัลนั้นไปค่ะสวยสมมงค่ะ
สวยครับสวยทุกคนเลยครับ
และช่วงที่สามก็กำลังจะผ่านตาท่านประธานไปนะคะนี่คือการปรับสภาพตามจริตของ
ครับ
ตามแต่ ช่วงแต่ละยุคนะคะของนางฟ้ามีทั้งช่วงแรกแย้มช่วงที่เบ่งบานและเป็นช่วงที่ถือว่าอิ่มเอิบมากเลย
นางฟ้า ครับ สมบูรณ์แบบนะครับอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับตอนนี้ครับ อ้าวนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วนี่คือตัวจริงนะคะ
<laughs> ตะกี้ซ้อมตะกี้ซ้อมใหญ่
ตะกี้ตะกี้ให้ทุกท่านได้ชะเง้อนะคะ
ครับ มาแล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีครับทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมิ้นค่ะนางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะน้องอมรทิพย์ทองเจริญสิริกุลค่ะ
คนไหนน้องมิ้นยกมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับน้องมิ้นครับ
ผ่ามาค่ะน้องเจนนิเฟอร์พาคินน้องเจนนี่อยู่ไหนคะ
โอ้สวยจริงๆ
น้องกานนิตมั่งมีน้องแบมนะคะน้องตันตาลค่ะชลดารุ่งชนชวลิตค่ะ
เจแมนครับเร็วเนาะ
โอนางฟ้าเหาะไปเร็วมาก
เจแมนครับเร็วโอ้ยเบิ่งน้ำกับท่าน
ไม่เหมือนพังคี
<laughs> กลับมาก่อนได้ไหม
พังคีหรือนางฟ้า
<laughs>
ข้างหลังเราบอกพังคี